อีกหนึ่งความสามารถของเว็บไซต์ Gemini นะครับนั่นก็คือการสร้างรูปภาพง่ายๆ เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันว่าสามารถสร้างได้จริงหรือเปล่า และมีข้อจำกัดอะไรบ้าง ตามกันต่อในคลิปนี้ครับ Gemini สุดยอด AI ของ Google episode ที่ 6 มาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้คลิปที่ 6 เนี่ยอยากถามทุกท่านว่าได้สมัครใช้งาน Gemini กันแล้วหรือยังครับ ถ้ายังเนี่ยอยากจะชวนสมัครแล้วก็ลองเล่นนะครับ ลองทำความคุ้นเคย แล้วก็แนะนำให้ดูคลิปที่ 1 ถึงคลิปที่ 5 ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ในการนำไปใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ หรือท่านใดนะครับจะมีมุมนะครับ มีมุมประสบการณ์ มีไอเดียในการใช้งาน Gemini เนี่ยมาแลกเปลี่ยนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแบ่งปันที่ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในวันนี้ครับจะชวนไปทำอะไรสนุกสนุกโดยใช้ Gemini นะครับ นั่นก็คือการสร้างรูปภาพ แค่พิมพ์คำสั่งลงไป เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า Gemini เนี่ยสามารถสร้างได้หรือเปล่าและมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้เนี่ยฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันเลยครับ ก่อนอื่นอยากบอกแบบนี้นะครับว่าประสิทธิภาพในการสร้างรูปภาพของ Gemini เมื่อเทียบกับตัวอย่าง Bing AI Microsoft Designer Leonardo AI หรือแม้กระทั่ง Midjourney เนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นความสะดวกและรวดเร็วเนี่ยนะครับ Gemini ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ค่อนข้างสร้างได้สะดวกและรวดเร็วมากๆ คืออยู่ในที่เดียวนะครับ แล้วก็สามารถสร้างรูปภาพได้ ไม่ต้องออกไปหลายที่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหนึ่งในความสามารถของ Gemini นี้เป็นยังไงนะครับ โอเค ผมจะลองสร้างรูปภาพเลยนะครับ แค่พิมพ์พร้อมว่าสร้างรูปภาพ แมว น่ารักน่ารักนะครับลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สร้างรูปภาพแมวน่ารักน่ารักนั่งอยู่ บน หลังคาบ้าน เป็นรูปการ์ตูนนะครับลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะได้ออกมาในลักษณะแบบไหนหรือจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ โอเค ลองกด Enter แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นะครับ นี่นะครับ เรากำลังทำการปรับปรุงความสามารถของ Gemini เพื่อสร้างภาพในภาษาของคุณ คุณสมบัตินี้ควรจะมีความพร้อมเร็วๆนี้นะครับ เห็นไหมครับว่านี่คือหนึ่งในข้อจำกัดที่อาจจะพบเจอได้ ก็คือการ พิมพ์พร้อมเป็นภาษาไทยนะครับ บางครั้งก็สร้างได้ บางครั้งก็สร้างไม่ได้ วิธีการง่ายๆอีกวิธีการหนึ่งนะครับก็คือการพิมพ์พร้อมเป็นภาษาอังกฤษหรือถ้าเกิดอยากให้สะดวกเนี่ยคุณครูก็สามารถที่จะนำนะครับคำสั่งหรือพร้อมที่เป็นภาษาไทยเนี่ยไปแปลเป็นภาษาอังกฤษโดยอาจจะใช้ Google แปลภาษาหรืออาจจะใช้ Gemini ก็ได้นะครับในที่นี้ผมลองนะครับ โอเคนะครับก็แปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็นำคำสั่งไปใส่นะครับเพื่อสร้างนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับตอนนี้นะครับมันบอกว่าแน่นอนนะครับฉันกำลังจะสร้างรูปภาพนะครับแมวน่ารักน่ารักที่นั่งอยู่บนหลังคาให้คุณนะครับนี่เลยเราก็ได้รูปภาพออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณครูนะครับคิดคำสั่งที่เป็นภาษาไทยเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็นำมาสร้างรูปภาพได้นะครับแต่ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่าถ้าเกิดเราสร้าง พร้อมนะครับหรือคำสั่งที่ค่อนข้างยาวและละเอียดเนี่ยมันจะสามารถสร้างออกมาให้ในลักษณะแบบไหนนะครับเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวไปพิสูจน์กันนะครับแต่ก่อนจะไปพิสูจน์เนี่ยชวนดูรูปแมว4รูปนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับก็คือแมว4รูปภาพที่สร้างออกมานะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมใช้คำว่านะครับสร้างรูปภาพแมวน่ารักน่ารักนะครับนั่งอยู่บนหลังคาเป็นรูปการ์ตูนนะครับก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ทีนี้ลองไป ดูเพิ่มเติมในรูปภาพอื่นๆที่มีรายละเอียดมากขึ้นกันบ้างครับ โอเคนะครับผมลองพิมพ์เผื่อไว้ทั้งหมด3คำสั่งหรือ3พร้อมด้วยกันนะครับเริ่มต้นที่อันแรกนะครับก็คือการสร้างรูปภาพแมวน่ารักน่ารักจำนวน5ตัววิ่งเล่นอยู่บนกำแพงบ้านนะครับโอเคขอแก้ไขนิดนึงนะครับรอบๆบ้านเต็มไปด้วยผีเสื้อและต้นไม้ดอกไม้สวยๆบริเวณรอบบ้านนะครับเป็นรูปการ์ตูนนะครับโอเคนะครับ เราก็จะนำมาใส่ใน Gemini นะครับแล้วก็กด Enter นะครับ ลองดูนะครับว่าโอเคนะครับมันบอกว่าโอเคแน่นอนฉันกำลังจะสร้างให้คุณนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะออกมาน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็น5รูปภาพ อ๋อนะครับมันก็อาจจะมี ความไม่สมจริงอยู่บ้างนะครับนี่นะครับ แต่ว่าถามว่าเป็นรูปภาพที่น่ารักไหมนะครับก็ถือว่าเป็นรูปภาพที่น่ารักใช้ได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเรานะครับลองอีกครั้งหนึ่งแล้วเราไม่ใส่คำว่าภาพการ์ตูนเข้าไปเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคผมจะลบคำว่าการ์ตูนออกกันแล้วกันนะครับเป็นรูปการ์ตูนนี่นะครับ ลองลบตรงนี้ออกแล้วก็ขออนุญาตลองสร้างใหม่อีกครั้งหนึ่งดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ลองเห็นหลายๆ prompt แล้วหลังจากจบคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้ไปทดลองกันเองนะครับ นี่เลยนะครับก็จะกิ๊บเก๋ไปอีกแบบนะครับ รอบๆบ้านมีดอกไม้มีต้นไม้นะครับ แล้วก็มีผีเสื้อบินนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะ โดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่ได้แย่นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อเทียบกับ AI ที่ใช้สร้างรูปภาพตัวอื่นๆเนี่ยอยากให้ทุกท่านไปลองเองดีกว่านะครับ ก็ไม่อยากจะฟันธงว่าอันไหนมันดีกว่าอันไหนนะครับ อยากให้ ได้ไปลองหลาย ๆ อันก็จะได้เห็นความแตกต่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ ค่าตั้งต้นเนี่ยมันจะมีออกมาให้ 4 รูปภาพ แต่เราสามารถกดปุ่มสร้างเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการมันก็จะสร้างเพิ่มขึ้นมาอีก 2 รูปภาพ ซึ่ง ด้วยความที่เป็น generative AI นะครับคำว่า gen ก็ gen เนี่ยก็คือการสร้างสิ่งใหม่เสมอนะครับ จะสังเกตเห็นว่าภาพแต่ละภาพที่ออกมาเนี่ย จะมีความคล้ายกันก็จริง แต่จะไม่เหมือนกัน 100%นะครับ องค์ประกอบของภาพก็อาจจะมีคล้ายกันบ้าง แต่จะให้เหมือนกันแบบ ทุกส่วนเลยนะครับ แบบ 100%เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะครับ นั่นไม่ใช่คอนเซปต์ของ generative AI generative AI คือการสร้างสิ่งใหม่เสมอนะครับ เดี๋ยวลองอีกสัก2 prompt กันแล้วกันครับ
A few moments later.
ในอันต่อไปผมก็ใช้ prompt นะครับที่พิมพ์ว่านะครับสร้างรูปภาพห้องเรียนในอนาคตที่นักเรียนกำลังเรียนรู้อย่างมีความสุขสนุกสนานนะครับ ในห้องเรียนมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับโอเค อำนวยความสะดวกที่ล้ำสมัยนะครับ มาลองดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคแล้วก็กด enter เลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดมันสร้างได้เนี่ย มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่าแน่นอนนะครับ หรือคำว่า sure นะครับ โอเค ฉันจะสร้างให้คุณ ฉันจะสร้างให้เธอนะครับ ในลักษณะแบบนี้ แต่พอสร้างออกมาแล้วดูสิครับ เป็นอย่างนี้นะครับ สร้างอะไรออกมาเนี่ยนะครับ โอเค ลองสร้างเพิ่มซินะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ลองดูว่าที่ออกมาตรงนี้นะครับ สร้างรูปภาพเหล่านี้ไม่ได้ ป้อน prompt ใหม่เพื่อสร้างรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ โอเค ถ้างั้นจะลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะลองใส่คำว่าการ์ตูนเข้าไปด้วยกันแล้วกันนะครับ โอเค ขออนุญาตใส่คำว่าการ์ตูนเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ โอเค เมื่อกี้มือไปโดนปุ่มนิดนึงนะครับ การ์ตูนนะครับปึ๊บ ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ เท่าที่สังเกตพอสร้างภาพเสมือนจริงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสร้างออกมาแล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาพการ์ตูนนะครับ มันก็เอาจะออกมา ถามว่าดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับภาพสมจริงไหมต้องบอกเลยว่าดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับโอเค ลองดูถ้าเกิดเรากดสร้างเพิ่มเติมจะออกเป็นยังไงนะครับ สร้างไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดเล็กน้อย แต่ว่าต้องการความสะดวกรวดเร็วนะครับ โดยที่ทุกท่านอาจจะไม่อยากใช้อันอื่น เพราะว่าฉันอยู่ใน Gemini อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ Gemini ในการช่วยสร้างรูปภาพได้ หรือใครมีทริค มีเทคนิคอะไรในการสร้างรูปภาพที่น่าสนใจนะครับ หรือว่าใช้ได้ดีก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแบ่งปันล่างคลิปนี้ได้นะครับ ต่อไปไปลองดูพร้อมสุดท้ายเป็นตัวอย่างเพื่อประกอบการตัดสินใจกันแล้วกันครับ ทีนี้ผมให้ Gemini ลองสร้างภาพระบายสีดูบ้างนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า ลองกด Enter นะครับ ภาพระบายสีเป็นภาพขาวดำนะครับ ลองออกมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มันบอกว่าโอเค ฉันจะสร้างให้เธอนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นคำว่า sure เนี่ย มันจะขึ้นคำว่า absolutely หรืออาจจะมีคำอื่นด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะครับ อ๋อ นี่นะครับ ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้นะ ภาพแม่ไก่นะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็นภาพอื่นซินะครับ ลองเปลี่ยนเป็นภาพ เป็นภาพอะไรดีนะ เป็นภาพ โรงเรียน โอเคนะครับ ลองดูเป็นภาพโรงเรียนบ้างจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บ ลองกด enter นะครับ อย่างแรกเลยที่สังเกตเห็นตอนแรกที่เราเรียนรู้กันไปนะครับ ก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะสั่งให้มันสร้างภาพตรงๆได้ โดยการพิมพ์ภาษาไทยนะครับ มันบอกว่าเร็วๆนี้นะครับ คุณจะสามารถสร้างภาพด้วยภาษาไทยได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ เราจึงจำเป็นจะต้องพิมพ์พร้อมเป็นภาษาอังกฤษ หรือแปลงพร้อมจากภาษาไทยของเราให้เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพโรงเรียนนะครับ จากเท่าที่สังเกตดูเนี่ยครับมันสร้างออกมาได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ผมจะขอลองอีกสักครั้งหนึ่งลองเปลี่ยนเป็นรูปอื่นนะครับ สร้างรูปภาพระบายสี รูป รถยนต์ในอนาคต เป็นรูปภาพระบายสีสำหรับเด็ก โอเคนะครับ มีราย เส้นที่ชัดเจน คม ชัด ละเอียด เป็นภาพการ์ตูนสีขาวดำนะครับโอเค ลองมาดูอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ จะออกมาเป็นยังไง รถในอนาคตของเราจะมีรายละเอียดแบบไหนนะครับ จะคมชัดจะ ดูแล้วเป็นยังไงนะครับ โอ้ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็อยากให้ท่านไปลองใช้ AI ในการสร้างรูปภาพตัวอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Designer Bing AI Leonardo.ai แล้วก็อื่นๆนะครับ ที่ลองไป Google เพิ่มเติมดูก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ใครมีไอเดียมีเทคนิค มีสิ่งใดที่อยากแลกเปลี่ยนเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาล่างคลิปนี้ได้ และฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อคลิปหน้าจะพาไปเรียนรู้ความสุดยอดสุดเจ๋งของ Gemini นั่นก็คือการที่เราเนี่ยนำรูปภาพเข้ามาหนึ่งรูปภาพ แล้วเราก็สามารถที่จะถาม Gemini ได้เลยว่า รูปนั้นเกี่ยวกับอะไร ช่วยวิเคราะห์รูปนี้ให้หน่อย รูปนี้ดูแล้วมีข้อสรุปยังไง บอกเลยว่ายอดเยี่ยมและเป็นประโยชน์ต่อการนำไปปรับใช้มากๆ ตามกันต่อนะครับ